ครับ
กำลังมาแรงแซงทางโค้งเลยเนาะครับเบิกทรัพย์
โอ้ยมาแรงครับผม
โอ้ย เมื่อคืนฝันเป็นตาย้านเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง
ว้าย อืม
ค่ะ อันเริ่มแรกเนาะค่ะ เบิกทรัพย์ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะขอแสดงความดีใจ สายบุญสาย เอฟ ซี ทางไกลพ่อแม่พี่น้องที่ปลดหนี้ปลดสินได้เนาะค่ะเนาะกะเลขง่ายเขาสามงวด เลขลาวเขาสี่งวด แล้วก็ งวดนี้ถือว่าเลขรัฐบาลเป็นงวดที่สี่นะคะก็ขอบารมีปู่ย่าให้เพิ่นรักษาสัจจะว่าสิซอยให้ประชาชนปลดหนี้ กะ เป็นหยังคนคือถือบ่ทอกันแอดก็สิบอกเด้อบางคนเขียนไว้ก็ลืมซื้อบางคนซื้อแต่สิบเก้าบ่กลับ
ครับแม่นครับ
คืออัน เพิ่นอยากให้ลูกให้หลานเพิ่นก่อนแล้วก็ผู้ที่ศรัทธาก่อนคันผู้ศรัทธาเพิ่นสิซื้อ ถึงหนึ่งเก้าถึงเก้าหนึ่งเด้
ครับ
เบิกทรัพย์สิไปฟันให้หลายก็อันแต่นี่ก็อันแล้วเนาะค่ะ คือเพิ่นจะซอยผู้ศรัทธาแล้วก็ลูกหลานสายบุญที่มีสัจจะ อยู่ทางไกลทางไกลผู้ใด บุญงานใหญ่ก็แก้ใหญ่ผู้ใดบุญงานน้อยก็แก้น้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ส่วนมากถ้าบนจะได้เร็วนะคะ เบิกทรัพย์ก็ตั้งใจว่าสิไปซื้อที่จักแปลง แต่บ่ทันมีหม่องเหมาะบ่ทันได้ถูกใจคันผู้ใดจะขายที่ในเขตหนองหานนะคะ จังหวัดอุดรก็ติดต่อเบิกทรัพย์มาเนาะค่ะเนาะอยากได้ที่ทำเลจักหน่อยเนาะค่ะ ก็คือว่า ปล่อยไปเก้าศูนย์เจ็ดแปดปล่อยลาวเป็นหยังคือปล่อยลาวเพราะว่าฝันว่าได้ย่างขามลาวสองรอบ
ครับ
มื้อนี้บ่ออกมื้ออื่นจังสิออก แต่ว่ารัฐบาลไทยปล่อยไปศูนย์เจ็ดแปดมาแต่ใสฝันแต่ตองวดมือที่ขอว่าให้ไปเข้าความฝันน่ะ
ศูนย์เจ็ดแปด
ฝันว่าอั่น <coughs> โอปอจัดคนเข้าแถวเอิ่นไล่ซื้อไปเอาของลงท่าน เจ้าของเฮ็ดโรงทานบาดนี้ เลยก้มหัวเขาไปเอาของอยู่ในรถเก๋ง ทะเบียนรถเก๋งเก้าศูนย์เจ็ดแปดแต่ว่าเขาทางอั่นมันออกแล้วสามตัวน่ะเก้าศูนย์เจ็ดมันออกแล้ว ก็เลยตัดเลนท้ายไว้ศูนย์เจ็ดแปดเนาะค่ะ แต่ยังบ่ทันฟันธง บังเอิญว่าไปซื้อลอตเตอรี่มาเสี่ยงเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ฝัน ฝันเป็นตาย้านพี่น้อง ฝันว่า ขี่รถขึ้นภู ขึ้นไปมืดปานใดก็ไปถือก็เลยจอดใจก็เลยเอาศาลพระภูมิน่ะลง ลงไปเฮ็ดหยัง ให้เจ้าที่เพิ่น จักอยู่ไสดอก มันมีศาลอยู่แต่วันบ่พอก็เลยเอาลงให้ผีน่ะหุ่มมาเต็มนึงก็เลยอันโบกมือบ๊ายบายผีว่าใจเย็นๆบาดนี้ แต่ว่าเพิ่นดีใจได้ว่าเบิกทรัพย์ไปผีก็ได้ บาดโอปอได้ว่าบ่แม่นเพิ่นมาเตียนเจ้าตี้ว่าซั่นเตียนอีหยังล่ะอ้วนว่าซั่น เขาสีสร้างเจ้ามือมาเก็บเจ้านั่นเดียวว่าซั่น ว้ายเว้าเป็นตาย้านแท้ก็ว่า บาดนี้บ่ทันโดนหันไปแม่นอีหลีมีผู้ชายถือปืนมา ปืนเป็นกระบอกอันเหล็กเป็นช่วงกลมๆยาวๆซ้ำแขนนี่ล่ะ ข้างหนึ่งถือขวานขาหนึ่งยกปืนมา ว่าบอกเลขแม่นหลายเขาสิเอาไปเก็บว่าซั่น ถือมาบาดนี้เจ้าของก็เลยหลบเลยไปญาติขวานได้สิฟันเขาคืนบาดนี้ ก็เลยตื่น
อืม
อันตื่นขึ้นมาเลยสะเดิดโอ้ยมาฝันเป็นตาย่านแท้ว่าซั่น เขาสิ บอกแม่นหลายว่าซั่นงวดนี้สิบ่แม่นอีกบ่เขาสิบ่ได้นำหาพุ่นบ่ซั่นดอก
อืม
เขาฝันว่าเจ้ามือส่งคนมาว่าซั่น อืมบาดนี้ไม่หยังเนาะปู่ อืมเอา อืม
ดับก่อนก็ได้เบิกทรัพย์
รับก่อนเนาะ
อืม
เอา เอาสร้างว่าแต่บาดนี้พี่
เออ
<laughs>
น้อง
ไฟแล้วบัดนี้
เอาเอา
อ๋อ ปกติออกเนาะ
นับก่อนปูมันล่มแห้ง โอ้ยแต่นี่ก็ สิบ่แตกซะบ่เกิดเหตุการณ์แปลกๆนี่สิ มากมากได้เหรอเลขก็ได้ มื้อนั้นก็จังซี่เนาะอุปอเนาะ อืม อืม นับไปบาทนี่อืม สิมาแห้งบ่ปูรอบนี่เป็นจังได เป็นจังไดคือเว้าแห้งบ่ได้ติปู
ไฟลุกบึบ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 ขึ้นเลย
ไฟลุกเลย
สงสัยบอกว่าอย่าปากแห้งบ่
อย่าปากแห้งว่าซั่น แต่ในความฝันน่ะฝันว่าอันเจ้ามือหูมองอยู่แล้วว่าซั่น
อืม
เอาส่งคนมาเลยว่าซั่น
อืม
สิบ่แตกสามพุ่นบ่
ในฝันนะครับ
โอ้เจ้ามือฮู้ฮอดหม้องอยู่
ฮู้ฮอดมองอยู่จังว่าอันเขาจนส่งอันลูกน้องมา งวดนี้สิบ่แตกสามบ่แต่ว่าเบิกทรัพย์บ่ทันฟันธงเด้อเว้าฟังซื่อๆ แต่ว่าเสี่ยงเลขนี่เสี่ยงตัวนี้ล่ะนี่ เสี่ยงซื้อมาตัวเดียวเด้ซื้อมาตัวเดียวหางเดียว ซื้อลอตเตอรี่นะ วันที่สิบหกเนาะ ทับสิบสอง ทับหกหก นี่ล่ะ
ที่เอาไปเสี่ยงใช่ไหมเบิกทรัพย์
นี่คือเอาไปเสี่ยงฝันก่อนเนาะค่ะเม็ดเดียวเนาะเจ็ดแปดแปดเจ็ด
อืม ฝัน บ่ทันได้ซื้อตัวอื่นแหมก็สิว่าจั่งซั้นเออ
ซื้อไว้ทั้งบนทั้งล่างไว้ก่อนโลด ค่ะ
บ่ทันได้ซื้อตัวใดเนาะค่ะเราก็ซื้อตัวนี้
กันไว้โลดเนาะซื้อบนล่างไว้ค่ะพี่น้องเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ย
คืออันนี้เสี่ยงตัวเดียว แต่ว่า เอฟ ซี ก็ลองเสี่ยงเบิ่งเพื่อฝันดี แต่อย่าฟ้าวซื้อหลายเพราะว่าเบิกทรัพย์บ่ทันฟัน
นี่ฟันธงเนาะ
กะว่าคันได้แขนๆคือเก่าตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวนะที่เคยปล่อยน่ะสิปล่อยใกล้ๆมือกันมันอั้นเนาะค่ะปล่อยปุ๊บก็ต้องซื้อไว้ปั๊บซะคันหาซื้อบ่ได้เนาะค่ะ
ค่ะเจ้ามือ
บางคนใจเย็นท่าบ่ได้
เจ้ามือก็ไวๆเนาะ
อุ้ยงวดที่แล้วน่ะจนซื้อเดียวนั่นก็ยังอะคืนเงินเดียวนั่นเนาะอันว่าซื้อหลายโพดว่าซั่นบ่ให้ซื้อ
ว่าแต่เฮาปล่อยอั้นโลด ซื้อหลายก็ขึ้นค่ะ
แต่ว่าอันบ่ทันได้ฟันธงแต่ว่านี่คือเว้าให้ฟังว่าฝันจั่งซี้ เอฟ ซี ให้ตีซอยกันเนาะค่ะเนาะ
ฝันว่าเจ้ามือมาหา
สร้างเก็บเลย มือหนึ่งถือขวานมือหนึ่ง
อืม
ถือปืน
ถือปืนยาว
จะตีเป็นตัวไหนครับอย่างนั้นนะ
บ่ตีบ่ทันตี
โอ้
คันสิเป็นโตเพิ่นสิโยนปอกให้โลดคือเที่ยวที่แล้วสิร้อฟังว่าฝันเป็นโตน่ะฝัน
โอ
ให้
ฝันตัวใดบ่ทันฝันเป็นโตเด้เด้อือ
ให้มั่นใจก่อนเนาะ ให้มั่นใจก่อนเนาะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเลขอันชุดนี้ก็สีคือๆอยู่เลขตัวนี้นะพี่น้องสิคิดว่าจั่งใดก็พิจารณาให้ เอฟ ซี ตีซอยผู้เคยฝันเนาะ
ครับ
หรือเลขสิเข้าก็บ่จักเนาะค่ะเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทาง
อืม
แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อันนี้ ครับอันนี้คือความฝันเบิกทรัพย์เนาะ
ค่ะ
ครับก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะฝากพี่น้องกดติดตามไว้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเบิกทรัพย์ก็สิมาค่ะใกล้ๆมือนะคะก็จะสิมาบอก
เดี๋ยวคัน
ฟันเลย
ฝันไปตูสีฟ้าวเว้าเลยที่แรกแล้วก็สิมาฟันมือสุดท้าย
ครับผม
ค่ะเอาขอบคุณหลายๆเด้อให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย
ครับ
สู่ผู้สู่คน
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพี่เบิกทรัพย์เนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า ให้มีโชคมีหมานำกันด้วยค่ะ จอขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ